ไทยทีวีสีช่อง3และผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี ร่วมกับ บริษัท S&C Emporium จำกัด
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ 4:40
ยกขยี้สุขีช่องสาม
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสาม
สวัสดีครับผมยิ่งยงยอดบัวงามนะครับพบกันเช่นเคยนี่คือรายการ
สนุกสนาน ช่องก็ตาม
ยกโขยงยกขยี้นะฮะ
ดูช่องสาม ยกขยงยกขยี้กันไป
วันนี้ผมอยู่ที่วัด มฤคทายวันนะครับอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับเดี๋ยวจะไปพบกับหลวงพ่อไปกราบหลวงพ่อนะครับแต่ก่อนที่จะไปหาหลวงพ่อนั้น
ใหญ่ ที่เขา ก็ยก
เราไปที่ร้านพี่เปี๊ยกก่อน
ขยงความใหญ่
ไปหากับข้าว
แต่เช้าเราไป
อร่อยๆมาถวายหลวงพ่อนะครับ
เที่ยวไปชิมไป
ไปเลยครับ นี่ นี่ครับ เหลือหน่อยเพราะว่ามันเยอะแล้วเต็มแล้วนะครับ แกงป่า ปลาเห็ดโคนหรือว่าแกงป่า ปลาทรายหลวงพ่อแล้วพระพุทธชินราชอยู่ข้างบน หัวพวกเราเนี่ย สร้างปีไหนครับ
สร้างปี57
ปี57โอ้ก็เร็วๆนี่เอง
557นี่
องค์ใหญ่มากครับหลวงพ่อ
องค์นี้ มาสร้างฉันเริ่มสร้างเอง มาสร้างแล้ว
หลวงพ่อสร้างเองใช่ไหมครับ
สร้างเอง เสร็จเมื่อปี62ใช้งบไป22 ล้านเศษ
22 ล้านโอ้โห นี่ครับ แกงคั่วส่วนมากจะเป็นหอยจุ๊บนะครับ
ได้หมดทุกอย่างค่ะ
แต่วันนี้เรามีแกงคั่วใบชะครามใส่เนื้อปูแบบ แน่นๆเลยนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ แกงคั่วใบชะครามเนื้อปูแน่นๆนะครับ
เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมมาอยู่ที่ร้านครัวพี่เปียกนะครับซึ่งเป็นครัวที่อยู่ติดถนนเขาเรียกว่า ชะอำหัวหินเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้ผมต้องขออนุญาตใส่แว่นเพราะว่าเจ้าของแว่นเขาให้ใส่ไปก่อน เจ้าของแว่นทุกคนทราบไหมครับเจ้าของแว่นชื่อตาดำครับ ไม่น่าเล่นหรอก วันนี้ผมไปเจอเจ้าของร้านแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรคะ
ชื่ออรัญญา
ชื่ออรัญญา นามวงด้วยโอ้โหวันนี้เจอดาราดังด้วยฮะอรัญญานามวงไม่ใช่ครับ นะฮะขอสอนแว่นนะครับพี่อรัญญา และพี่เปียกล่ะครับ
พี่เปียกเสียไปแล้ว
โอ้พี่เปียกไม่ได้อยู่แต่ก็ยังใช้ชื่อครัวพี่เปียกอยู่ใช่ไหมครับ
แต่เขาเป็นคนที่นี่
เป็นคนที่นี่เปิดร้านกี่ปีแล้วครับ
หลัก10 ปีขึ้นไป
10 ปีฮะ จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านก็คือพี่เปียกเป็นคน
เป็นคนที่นี่เลยค่ะ
ที่นี่เปิดร้านในตรงนี้ที่ตรงนี้เลย
ค่ะ
signature ของอาหารที่นี่ signature คืออาหารที่ทุกคนเข้ามาจะต้อง แบบต้องกินเลยต้องกินเลยต้องกินเลยแนะนำร้านเจ้าของแนะนำแขกที่มาเลย
ก็มีหมึกไข่ต้มหวาน
หมึกไข่ต้มหวานครับ
ก็มะเขือยาวผัดปลาเค็ม
มีไหม
แกงป่าปลาทราย
แกงป่าปลาทราย
ค่ะ หรือปลาเห็ดโคน
โอ้ถ้าเป็นเขตตะวันออกภาคตะวันออกเขาเรียกปลาเห็ดโคน แต่ถ้าเขต ฝั่งที่ นี่ฝั่งอ่าวไทยเนาะ ก็จะเรียกว่า
เรียกได้สองชื่อ
ปลาทราย อ๋อเหรอฮะโอ้ โอ้โอ้โอ้แล้วเป็นไงครับลูกค้ามา
ก็โอเค
ได้นะอยู่ได้นะ วันนี้มีเมนูอะไรครับที่จะไปถวายพระครับ
แกงป่าปลาทราย
แกงป่าปลาทรายโอ
ค่ะ
้ นี่ก็อร่อยนะ
ค่ะ
แกงป่าปลาทรายนี่ก็มีพวกเครื่องเทศต่างๆมะเขือ
มี ค่ะ
พวงมะเขือเปราะ อะไรเงี้ย
ใบกะเพรา
แล้วก็ พริกแกง
ค่ะน้ำพริกแกงป่า
โอ้ อร่อยเนี่ยรสจัดจ้านไหมร้านเนี้ย
ใช่ค่ะ จัดจ้านค่ะ
จัดจ้านนะอ่ะพร้อมนะ
ค่ะ
พร้อมไปเลยครับ
ค่ะ
แฮ่นะครับอยู่ที่ชะอำนะครับยังอยู่ที่ชะอำเอ้าวันนี้มีเมนูอะไรมาให้แฟนๆแล้วก็ถวายพระด้วยครับ
วันนี้มีเมนูแกงป่าปลาทราย
เมนูแกงป่าปลาทรายนะครับซึ่งเราจะทำไปถวายพระนะครับ เสียงใครลูกวะเอาพร้อมแล้วเชิญเลยครับ เชิญพร้อมนะ อันนี้นะครับ วันนี้เขามีปลาแบบแล่มาแล้วเขาไม่ได้ทำทั้งตัวนะครับไม่ได้ทำทั้งก้างนะครับ ทั้งก้างมันกินไม่ค่อยสะดวกครับ นะฮะแต่อย่างนี้กินสะดวกสบายครับ เหมาะเลยเนี่ย พี่น็อตเนี่ยแจ่มเลยนะครับ ไม่ติดฟันด้วย เพราะฟันไม่มี <laughs> ตอนนี้เริ่มเลยนะครับเริ่มสตาร์ทเลยนะครับรอ น้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเราก็จะปรุง แกงป่าในส่วนมากเขาจะเน้นเรื่องอะไรบ้างคือ อะไรนะพริกแกง
ค่ะ
พริกแกงนี่เรามี ตะไคร้หอมกระเทียม
ข่าตะไคร้หอม ข่าตะไคร้กระเทียมหอม
ข่าตะไคร้หอมกระเทียม
ค่ะแล้วก็พริกอันนี้เป็นพริก
และพริกสดเลยนะฮะพริกสด
อันนี้เป็นพริกสด
พริกชี้ฟ้า
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูพริกขี้หนูนะฮะ แล้วก็พอเราตำเสร็จแล้วได้ที่แล้ว เราก็จะ เก็บไว้มาทำแบบนี้นะครับ แล้วพอน้ำเดือดปุ๊บแล้วใส่อะไรคะ
อันนี้สุกไวเราใส่มะเขือก่อนเลย
โอ้เราใส่มะเขือก่อนถ้าปลาเราแล่แล้วเราใส่แป๊บเดียวก็สุกแล้วเนาะ
เพราะว่าปลาเราแล่แล้ว ใช่แต่ว่าถ้าเราเป็นตัวเราก็ใส่เป็นตัวก่อน
โอ้ต้องใส่นี่ก่อนเนาะอ้าวใส่มะเขือไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ใส่มะเขือพอประมาณครับพอคือเราเลือกปริมาณการชอบนะฮะว่าใส่เท่าไหร่ และปลาไปนะครับ นะฮะอันนี้ก็ห้ามคนนะเพราะว่ามันจะคาวนะฮะ
ขาวใช่
เดี๋ยวปลามันก็จะสุกเองโดยแต่สุกง่ายปลาเพราะว่ามันมี ไปแล่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เราแล่มาแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใจเย็นๆพี่ใจเย็นอย่าใจร้อนแทนผมเลย ช่วงนี้ผมบิซี่มากงานเยอะยุ่งนู่นนี่นั่น เอ้ย เนื้อแบบว่า ตึงอะเนื้อตึงและปลาเนื้อตึงแบบกำลัง ที่นี่เขาเรียกปลาทราย หรือ ปลา
เห็ดโคน
เห็ดโคนนะครับ
เสร็จแล้วนะ
ปลาทรายหรือปลาเห็ดโคนนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วฮะ
เสร็จแล้วนะใส่ใบกะเพราเข้าไป
ใส่ใบกะเพรา โอ้กะเพราใส่เยอะเลยอ่ะโอ้โห
ใส่พริก จะได้เผ็ดร้อนแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้า
มันได้ พริกชี้ฟ้า
พอประมาณ
พริกมันโมโหอะไรกับฟ้ามันถึงชี้ครับ ฮะ ไม่เป็นไรครับตรงนี้เลยอ่ะผมวางให้พี่เทเลยพี่ตักเลยอ่ะตักเลยตักเลยครับ นี่ ตักไม่ให้มันหยดหยดค่อยๆอย่าเพิ่งไม่ให้มันหยดใส่ จะได้สวยๆนี่ครับ เหลือหน่อยเพราะว่ามันเยอะแล้วเต็มแล้วนะครับ โอ้โห แกงป่า ปลาเห็ดโคนหรือว่าแกงป่า ปลาทราย
ค่ะ
โอ้โห เมนูชื่อ
แกงป่าปลาทรายค่ะ
แกงป่าปลาทรายนะครับซึ่งวันนี้เราจะไปถวายพระนะครับเป็นการทำบุญแล้วก็อุทิศบุญให้พี่เปียกด้วย
ค่ะ
นะครับขอให้พี่เปียกรับบุญด้วยนะครับอ้าววันนี้พร้อมยัง
ขอบคุณค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไปเลยครับ
ค่ะ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดเลย
พวกเราร่วมใจสรรหาอาหารคุณภาพดีมาปรุงเมนู เพื่อถวายภัตตาหารเช้าแด่พระคุณเจ้าวัดมฤคทายวัน
ครับผมยิ่งยงยอดงามจากรายการยกโขยงครับมาถวาย
เพื่อความเจริญในความดีและเปล่งคำว่าสาธุ สาธุ สาธุ โดยพร้อมเพรียงกัน
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนตุขัง พระลัง
สาธุ กราบนมัสการหลวงพ่อครับอยากทราบว่าวัดมฤคทายวันเนี่ย สร้างมากี่ปีแล้วครับ
ก็ สร้างมา60 กว่าปีตั้ง 2500 ว่าเกิดขึ้นเมื่อพ.ศ.
โอ้
2525 ศตวรรษตอนนั้น
อืม
ในสถานที่นี้มันมีชาวบ้านที่นี่แหละครับเขาชื่อโยมเลื่อมสมภา
มาถวายเลยฮะ
เดิมพ่อจันเป็น ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่วัดช้างแถกระจาด ทีนี้มีโยมเหลื่อมก็มาถวาย ที่ดินนี่เป็นที่18 ไร่
โอ้
มาถวายให้หลวงพ่อสร้างวัด
โอ้สาธุ
พ่อจันทร์ก็ มาเริ่มสร้างเมื่อพ.ศ. 2500
ครับ
เพื่อ เป็น พุทธบูชาเมื่อ45 ศตวรรษ
ครับผมแล้วหลวงพ่อแล้วพระพุทธชินราชอยู่ข้างบน หัวพวกเราเนี่ย สร้างปีไหนครับ
สร้างปี57
ปี57โอ้ก็เร็วๆนี่เอง
557นี่
องค์ใหญ่มากครับหลวงพ่อ
องค์นี้มาสร้างฉันเริ่มสร้างเอง สร้างก็
หลวงพ่อสร้างเองใช่ไหมครับ
สร้างเอง แล้ว เสร็จเมื่อปี62ประมาณ 62ใช้งบไป22
ครับ
ล้านเศษ
22 ล้านโอ้โห
22 ล้านเศษ
ไม่ธรรมดานะเนี่ย นะครับ22 ล้านก็ เยอะนะเนี่ย
วัดนี้ก็
หลวงพ่อ ตอนนี้มีพระกี่รูปครับอยู่ที่นี่
ตอนนี้มี9 รูป
9 รูปนะฮะ
9 รูป
โอ้หลวงพ่อนี่กี่พรรษาแล้วเนี่ย
จำพรรษาได้ 9 รูป ฉัน ตก37ใช่ไหม37 พรรษาแล้ว
อ๋อ 37 พรรษาแล้วนะครับ
แต่ไม่ได้มาบวชครั้งที่สอง
โอ้โหบวชครั้งที่สองนะฮะ
บวชหน้าไฟ
วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณหลวงพ่อมากครับ บวชหน้าไฟแล้วก็ยาวเลย
ให้โยมพ่อว่าบวชไว้หน้าไฟ7 วันก็เลยไม่ได้สึก
โอ้ไม่ได้สึกเลย ครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณหลวงพ่อมากครับที่ได้ นำความรู้เกี่ยวกับวัดมฤคทายวันให้ทางยกโขยงได้ฟังได้รู้นะครับกราบขอบคุณท่านมากครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไปกราบนมัสการหลวงพ่อได้ถวายภัตตาหารแล้วแล้วก็ได้รู้ประวัติความเป็นมาของวัดมฤคทายวันของอำเภอชะอำแห่งนี้ก็มีความสุขครับได้กราบพระได้ไหว้พระนะครับ ที่ยิ่งกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าว่าอาหารที่เราถวายพระนั้น ชื่อว่าอะไรครับ ถ้าตอบได้ตอบมาเลยครับ add ไลน์มาเลย ช่วงต่อไปครับไปพบกับช่วง ชิมขโมงโฉงเฉงนะครับ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดเลย
แม่ครัวคนดีเช้านี้จะแกงอะไร สวัสดีครับพี่ชมยงยังอยู่พี่ชมยงอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เมนูอะไรครับ
แกงคั่วใบชะครามใส่ปูค่ะ
แกงคั่วใบชะขามใส่ปูเนื้อปูเลยนะครับ
ค่ะเนื้อปูค่ะ
ลงมือเลยพี่
ได้เลยค่ะ
อ้าวเริ่มต้นยังไงครับ
ใส่กะทิก่อนค่ะ
ใส่กะทิไป โอ้
แล้วก็ใส่น้ำแตมด้วยน้ำพริกแกงส้มอะค่ะ
น้ำพริกแกงส้มนะครับเอาอะไรเดี๋ยวผมหยิบให้นะครับมีอะไรบ้างครับ
ใส่มากไม่ได้มันเผ็ด
ใส่มากมันเผ็ดนะผมชอบกินเผ็ดพี่ใส่ไป ให้มันแสบท้องไปเลย นี่ แล้วใส่อะไรอีกครับ
เดี๋ยวก็ใส่ชะคราม
ตีให้มันเอาเปิดไฟไฟแรงไปไหม
แรงไม่เป็นไรให้มันเดือดเร็วๆลูก
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆเป็น เชฟหรือว่าเป็นกุ๊กที่ใจร้อนที่สุดในโลก ก็คือพี่สาวผมคนนี้แหละครับพี่โฉมยงนะครับ
มันต้องทำให้ทันลูกค้าแล้วเนี่ย
พี่โฉมนี่เขาชื่อโฉมผมชื่อยงครับบวกกันแล้วเป็นโฉมยงครับ
พี่ก็ชมยงเหมือนกัน
ก่อนจะใส่ปูนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปคุยกับนมหนองโพก่อนนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับนมหนองโพวันนี้มีอะไรมาแจกแฟนๆครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ มีนมจืดค่ะ
นมจืด
แล้วก็พอกมันเนย แล้วก็รสหวาน แล้วก็ช็อกโกแลต ค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของพาสเจอร์ไรซ์เป็นนมซองของสหกรณ์โคนม
ครับผม
มีไอศครีม มีโยเกิร์ต
อายุมากอย่างพี่เนี่ยอย่างอายุ62 ปีเนี่ยควรจะดื่มนมแบบไหนดี
ของพอกมันเนย
พร่องมันเนย
แล้วก็นมจืด
มันช่วยอะไรบ้างพร่องมันเนยครับ
ช่วยเสริมสร้างกระดูก
อ๋อ
บำรุงสมองด้วย
บำรุงสมองด้วยนะครับ
ไม่มี
แล้วยังหวานงี้ต้องเด็กรุ่นไหนมาทานถึงจะเหมาะเด็กอนุบาลเด็กมัธยม
ใช่
ม.ปลาย
ตั้งแต่เด็กขึ้นมาประมาณอนุบาลขึ้นมาทานได้
ครับผมก็จริงๆแล้วมีประโยชน์ทุกอย่างสำหรับถ้าพูดถึงนมนะครับมีประโยชน์สำหรับสุขภาพกับทุกคนเลยนะครับ
ใช่ เสริมแคลเซียม
แคลเซียมสูง
พี่โฉมยง
ค่ะ
ใกล้เสร็จยัง
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วนะฮะ ก็เป็นแกงอะไรนะแกงอะไรนะแกงคั่ว
เติมทุกอย่าง แกงคั่ว ใบชะคราม
ใบชะครามนะครับ
ใส่ปู ใส่เนื้อปู
เราใส่นมได้ไหม
ใส่
ใส่นมแทนกะทิได้
ไม่ได้ใส่นมอะค่ะใส่กะทิค่ะ
ใส่กะทิอ๋อเขาไม่ใส่กะทิเขาไม่ใส่นมก็ใส่กะทิ แต่ถ้าเป็นของหวานต้องใส่นมนะเอ้ย
ใช่
ใช่ค่ะนมนี่หนองโพนี่เขารู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
เอ้ยถูเป็นเนี่ยแกเนี่ย
โอ
กัมพูชาเคยใส่นะใช้ได้อร่อยด้วยนะครับ
้
รุ่น
นี่ตึกดอกคูเด้อบาทบางโอนทำบาทตาจองเพาะเด้อขแม่เยิงจองเพาะตึกดอกคู
อันนี้จะใส่ผักชะครามแล้วนะคะ
ใส่ผักชะครามแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ตึงตะโหบานตัวยำบานเด้อบาท
ใส่ผักคามแล้วค่ะใช้มือนี่แหละ
นี่ใส่ไปแล้ว
กัมพูชามีขายด้วยนะครับ
ครับกัมพูชาก็มีขายอ้าวตอนนี้จำหน่ายที่ไหนบ้าง
มีค่ะ
ที่กัมพูชาครับที่
ครับ
ร้านค้า
กัมพูชา แล้วก็ที่สปป.ลาวมีไหม
สปป.ลาวยังไม่มี
ไม่มีนะ ที่กัมพูชามีด้วยอ้
ที่ไหนคะ
าว ทีนี้ได้ที่ยัง
จะได้แล้วค่ะก็ใส่เนื้อปูก็ใส่ถ้วยได้เลย
ใกล้แล้ว แล้วใส่อะไรไปอีก
เติมกะทิอีกนิดหน่อยน้ำน้อยไปนิด
อ้าว แล้วมันจะสุกแล้วนะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรหรอกมันก็เดือดอยู่แล้ว อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วนะ
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว
พร้อมใส่ปูยัง
พร้อมค่ะ
อร่อยแล้วใส่น้ำปลาทำไม
อีกนิดนึง
เติมนิดนึงรสชาติ
โอ้
ทำไม คนใจร้อนหรือว่า
ผมไม่ใจร้อนบอกอร่อยแล้วใส่น้ำปลาอีก
ใส่เนื้อปูแล้วค่ะ
แสดงว่าไม่มั่นใจว่าอร่อยจริง
ก็อร่อยจริงแล้วแหละ เพิ่มความอร่อยอีกนิดหน่อย
มาได้แล้วใส่ถ้วยเลยครับ นี่ครับ แกงคั่วส่วนมากจะเป็นหอยจุ๊บนะครับ
ได้หมดทุกอย่างค่ะ
แต่วันนี้เรามีแกงคั่วใบชะครามใส่เนื้อปูแบบ แน่นๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ แหมน่าทานมาก นี่ครับโอเคจ้า นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ แกงคั่วใบชะครามเนื้อปูแน่นๆนะครับ ต้องบอกว่าผมต้องชิมแล้วล่ะ
นี่ไม่ใช่หอยขมนะครับ
พอละ
ใช่ปู
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่น
มันจะต้องมีน้ำตาลเมืองเพชรเรา
โอ้ยดีแล้วพี่
ดินไทย
อร่อยยัง
กลมกล่อมมากอร่อยมาก
อร่อยจริงนะ
อร่อยมากๆครับท่านผู้ชมครับนี่คือแกงคั่วใบชะครามเนื้อปูแน่นๆจากฝีมือของพี่โฉมยงนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้รายการ ยกโขยงยกขยี้ต้องขอขอบคุณ พี่โฉมยง ขอบคุณนมหนองโพด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้การสนับสนุนรายการเรานะครับ วันนี้เวลาหมดเวลานะครับ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40